S W U.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับท่านคณบดีคณะพละศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เรามาถามความรู้สึกกันนะคะว่าเมื่อเช้าจากที่นักเรียนได้เข้ามาทำการสอบสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายเลยท่านคณบดีรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะแล้วก็นักเรียนที่ให้ความสนใจในการสอบเข้าคณะพละศึกษาในทุกวิชาเอกนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เข้าไป พูดคุยกับนักเรียนทุกๆห้องเลยที่เตรียมสอบเนี่ยนะคะแล้วก็ถามว่าเขาเต็มใจไหมอยากอยู่ในคณะพละศึกษามศวเนี่ยทุกคนก็ยกมืออาจจะเป็นเพราะกลัวว่าสอบไม่ผ่านนะคะก็ทุกคนยกมืออยากจะเรียนที่คณะพละศึกษามศวองครักษ์ทั้งสิ้น แล้วก็ในทำนองเดียวกันก็ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับผู้ปกครองทำความเข้าใจผู้ปกครองนะคะเกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนของคณะพละศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองหลายคน ยกมือถามคำถามนะคะ นั่นหมายความว่าผู้ปกครองสนใจว่าเอ๊ะการเรียนเราทำยังไงและจบไปทำอะไรบ้างแล้วก็แน่นอนในทุกหลักสูตรอ่ะ จบไปแล้วต้องมีงานทำทุกหลักสูตรนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อยากจะบอกนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะว่าผลสอบออกมาเป็นอย่างไรเราก็ต้องยอมรับในความจริงนั้นหรือข้อเท็จจริงนั้นคนที่สอบได้สอบผ่านมีที่เรียนในมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับตนเองแล้วก็ผู้ปกครองสำหรับคนที่สอบไม่ได้ก็อย่าเสียใจเพราะว่าความผิดหวังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เป็นความผิดหวังที่เป็นที่สุดของชีวิตแต่ว่าเราสามารถเอาความผิดหวังนั้นเป็นการสร้างพลังและแรงบันดาลใจของเราให้ก้าวต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องบอกนักเรียนทุกคนนะคะถ้าเข้ามาในรั้วเทาแดงหรือเขียวขาวเหลืองของเราในที่นี้ได้แล้วก็ทุกคนต้องตั้งใจเรียนทำกิจกรรมจิตอาสาแล้วก็ต้องได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาที่สองเป็นภาษาที่ติดตัวเราไปเพื่อจะเตรียมรับประชาคมอาเซียนในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าค่ะก็หวังว่าคงสามคำนะที่อยากจะ ท่านพิธีกรอยากให้พูดนะคะก็สู้สู้สู้ ขอบคุณมากค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ใครจะตาม